หนุ่มคนนี้นะคะต้องบอกว่าไงผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางอดีตต้นสังกัดได้มีการออกมาประกาศเป็นทางการนะคะ
จ้ะ
ว่าเจ้าตัวขอตัวแบบเป็นนักแสดงอิสระ แล้วก็ตัดสินใจรับงานเองหมดเลยนะคะ
อืมอืม
แต่ถึงจะเป็นนักแสดงอิสระ แต่จะบอกว่าหนุ่มทะเลเขาฮอตนะพี่ทันเพราะว่ามีงานมารอให้ทะเลแบบเดินหน้าลุยต่อแล้วนะคะ
จ้ะ
เพราะว่าล่าสุดเพิ่งจะไป fitting ซีรีส์เรื่องใหม่เรื่องสตาร์ทอัพเวอร์ชันไทยซึ่งเป็นรีเมคของเกาหลีมา
อ๋อ
แล้วคือเรื่องนี้มีนักแสดงคุณภาพเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นอัพภูมิพัฒน์นะคะ เบลเกษพล ก้อยอรัชพรอะไรอย่างนี้ แค่นั้นไม่พอยังทะเลยังแอบกระซิบบอกเรามาอีกว่า เดี๋ยวจะมีความเนี่ยเป็นศิลปินด้วย มีเพลงมีผลงานเพลงมาฝากแฟนๆอ่ะเดี๋ยวไปฟังหนุ่มคนนี้พูดกันหน่อยว่าฮอตขนาดไหนค่ะ
อืมอืม
ตอนนี้ผมก็หมดสัญญากับทางสังกัดแล้วนะเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้วครับผมตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนเดิมครับผมก็อิสระดีแล้วก็รับงานค่ายนู้นค่ายนี้ได้ก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆเหมือนเดิมครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นผมดูจากที่ผู้จัดการผมอะครับผมก็ดีใจกันครับผมเห็นแบบบางคนก็ปาร์ตี้ฉลองเลยอะไรเงี้ยฮะจริงๆก็คือมันก็ ผมก็อยู่กับสังกัดมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วก็รับงานเองมาตลอดอะไรเงี้ยสักพักหลังๆครับผมตอนนี้ออกมารับงานเองแบบเรียกได้ว่าเต็มตัวเลยอะไรเงี้ยมันก็อิสระมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมไม่เคยเหงาอยู่แล้วครับชีวิตนี้ผมเป็นคนที่ค่อนข้างเพื่อนเยอะมากยังไม่เคยเล่นภาพยนตร์ครับ อยากเล่นหนังดูสักทีหนึ่งฮะเพราะว่าก็มีแสดงซีรีส์แล้ว MV แล้วแล้วก็ร้องเพลงแล้วผมพูดมาตลอดเลยว่าผมอยากเล่นหนังซอมบี้แล้วก็ถ้านอกจากซอมบี้ที่เพิ่มเข้ามาตอนนี้ผมอยากเล่นอยากบู๊บ้างแล้วก็อยากลองเล่นอะไรที่มันเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นบ้างครับผมเพราะว่าเล่นแต่วัยมหาลัยลงไปตลอดเลยมีวอลวายเนี่ยแหละที่เริ่มโตขึ้นมาหน่อยครับผมไม่ครับจริงๆมันก็เป็นอายุสัญญาอยู่แล้วผมก็รู้อยู่แล้วว่าจะหมดเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะก็ ไม่ได้อะไรครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่ทาง พี่ผู้จัดการหามาอยู่แล้วครับผมอันนี้เพิ่งอันนั้นเพิ่งเปิดกล้องไปเอง2คิว ครับผม Startup ก็เป็นรีเมคกับทางTrue CJ ครับผมมีอัพมีพี่เกตพี่ก้อยมีเบล แล้วก็มีนักแสดงท่านอื่นอีกเต็มไปหมดเลยฮะถ่ายมา2วันแล้วครับผม2คิวครับแบบเต็มที่มากเลิกล่าสุดเลิกตี 3ตี 2ตี 3อะไรเงี้ยเลยฮะสนุกครับด้วยความที่อายุมาถึงแล้วไล่เลี่ยกันแล้วแต่ละคนดูเข้ากันได้ดี อย่างวันแรกที่มาเจอหน้ากันเวิร์กช็อปกันเสร็จก็พากันไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยมันก็เรียกว่าสนิทกันไวแล้วก็ แบบอย่างพี่เกตเนี่ยเคยมีโปรเจกต์คอนเสิร์ตด้วยกันอยู่แล้วก็รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็สนิทกันไวขึ้นอะไรเงี้ยครับผมถ้าตัวซีรีส์เมื่อกี้สตาร์ทอัพน่าจะ on ประมาณปลายปีหน้าแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมจะมีต้นเดือนหน้าผมจะมีเล่นคอนเสิร์ตที่เชียงรายครับผมงาน Farm Fest นะครับของที่สิงห์ปาร์คครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยครับผมมีร้องเพลงกันอีกแล้วแล้วก็เร็วๆนี้น่าจะมีเปิดตัวทางด้านศิลปินแล้วก็มีเพลงออกมาตามครับผมด้วยครับแต่ก็ยังไม่ทิ้งการแสดงฮะการแสดงผมก็ยังทำเรื่อยๆอยู่ครับผมแต่ว่าก็มีค่ายมีพี่ๆน้องๆที่อาจจะแจมกันบ่อยๆเดี๋ยวเร็วๆนี้รู้กันครับกำลังจะมีอะไรปล่อยออกมาให้ดูกันก็อยากจะขอบคุณแฟนๆนะครับผมที่คอย support ผมมาตลอดนะทั้งแฟนไทยแล้วก็ inter fan ด้วยนะครับผมเพราะว่า ทุกคนแก๊งหวาน้อยเนี่ย support ผมทุกอย่างจริงๆไม่ว่าผมจะแสดงหรือว่าจะร้องเพลงมีคอนเสิร์ตหรือจะไปทำตอนบอยแบนด์หรือว่า ผม stream เกมหรือทำช่อง YouTube เนี่ยเขา support กันทุกอย่างจริง ๆ ก็ อยากจะขอบคุณมากจริง ๆ ครับ แล้วก็สัญญาว่างานชิ้นต่อๆไป ผมจะทำให้ดีกว่างานเดิมๆแน่นอนครับผม
อ่ะก็เรียกว่าแบบ เพราะไงถึงจะออกมาเป็นนักแสดงอิสระอย่างที่เจ้าบอกว่าน้องงานรุม แล้วก็ด้วยความที่วัยน้องก็คือโตขึ้น ก็อยากจะเล่นบทอะไรที่แบบดูโตขึ้นนะคะ อย่างบทที่น้องอยากเล่นก็มีบอกอยากเล่นซอมบี้นะ ก็แนวแบบไอ้นี่หน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องก็จะมีงานอื่นๆ มาให้ได้ติดตามชม แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่คอย support ตลอด ก็ใครที่เป็นแฟนคลับน้องทะเลนะคะ ก็ตอนนี้ที่มีซีรีส์ on อยู่ก็จะเป็น War of Y เนาะตอนเมีย ซึ่งเป็นเขาเรียกไง มันเป็น 4 ตอนสุดท้ายในบรรดาของ 4 เรื่องในจักรวาลอันนี้ก็จะ on air วันพรุ่งนี้เนาะก็น่าจะเป็น EP ที่ 18 ถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะเอาเป็นว่าก็ช่วยกัน ดูซีรีส์สนับสนุนน้องด้วยผลงานต่างๆ ที่กำลังจะปล่อยออกมานะคะ ก็ กับเส้นทางหลังจากนี้เพราะมั่นใจว่ามีแฟนๆแฟนคลับที่น่ารักเนี่ยคอยแบบ support ตลอดแน่นอนค่ะ